ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมอะไรดีนะ โอมเบาเสียงหน่อย เอ่อ
เรียกพีชแมนมา
เกม เอาเป็น Melon Sandbox เนาะ เดี๋ยวเรามาโชว์ของของผมกัน ผมแค่โชว์ของนะ เดี๋ยวจะไปหาของเล่นแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะแค่โชว์นะครับ
ฟัง
มีพวกที่ผมโหลดจากมอดมาด้วยนะ แล้วก็ พวกที่เขามีแถมมาให้อยู่แล้วนะ อันที่โหลดจากมอดผมก็จะชี้แค่นิดเดียวนะ ว่ามันมันเยอะมากอะ่ะนะทุกคนดูตรงนี้ตรงนี้เอาไว้ อันนี้เป็นมอดที่ผมโหลดมานะ ทุกคนรอดูนะ นี่ครับ ทุกคนเห็นไหมโคตรเยอะเลย ผมชี้ไม่หมดหรอกทุกคน นั่นแหละครับ มันไวมาก เรามองไม่ทันหรอก อ้าวเอาเอาเอาเข้าแมปอะไรผมผมไม่รู้เรื่องผม
มัดมัดใหญ่
ผมกดเข้าแมปอะไรอ่ะ
มัดปกติ
อ๋อ เราเข้าแมปอวกาศมานะ โอเค แล้วนี่ก็ของที่ผมโหลดมอดมานะ นี่ครับ จะเป็นคนที่อยู่ข้างล่างนี้ นี่ ทั้งหมดนี้คือโหลดมอดมาหมดเลยนะ อ่ะ ส่วนดาบ ดาบ ดาบ อ่ะ นี่ครับ สองอันนี้เป็นมอด
มอด
อ่ะ อ่ะ หรือว่าเราจะโชว์แค่นี้ดีกว่า แล้วก็เขาจะมีรถให้ประมาณห้าคันนะครับ แล้วก็ของแต่งตัวของเพียบเลยนะครับ อันนี้ไม่มีมอดนะครับ
ลาลา
ผมโหลดมอดในไม่มีมอดเครื่องแต่งกายอ่ะ อ่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามอดโหลดตรงไหนนะ ครับ ทุกคนเห็นกระเป๋านี้ไหมถ้าคุณกดเข้าไปจะมีมอดให้เราโหลดให้เราซื้ออะไรอ่ะ ถ้าเป็นโหลด ถ้าเป็นฟรีนะครับ มันจะมีโฆษณาแบบนี้ ทุกคนนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะเขียนว่าดาวน์โหลด แล้วก็เป็นรูปทีวี แล้วก็เป็นรูปแบบเครื่องหมายชี้ไปทางซ้ายอ่ะ แล้วก็เราจะพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะยังไม่โหลดอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวเราจะค่อยมาโหลดคลิปต่อไปครับโอเคไหมทุกคน
ที่ หนูอยากซื้อไอ้อันนี้
อ่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์ไว้แค่นี้นะ โชว์ไว้แค่นี้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาเล่นอะไรหรอกผมแค่มาโชว์ไงโชว์ของนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาเล่นให้ดูนะ นะ สำหรับ เกมนี้พอไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเกมหลักที่เราจะมาเล่นกัน เกมที่เราจะมาเล่นเหรอ น่าจะเกม เสียงจะดังเกินไปไหมครับน่าจะ Squad Buster ไหมครับ แต่ เสียงน่าจะดังนะครับ งั้นทุกคนก็ ผมจะพยายาม พูดให้เสียงดังที่สุดนะเพื่อ สู้เสียงเกม <laughs> เสียงเกมดังมากทุกคนเกมเนี้ย มันทุกคนพร้อมนะเดี๋ยวเราไปดูของในเกมนี้ของผมกันเลยไปเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูด้วยนะครับ ทุกคนจำคลิปนั้นได้ไหมครับที่ยาวสิบนาทีอ่ะ อ่ะทุกคน ทุกคนครับนี่ไง ดังมาก ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ เสียงเกมดังนะครับ อ่าเป็นไงนะ โอ้ยสามสิบ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ไปก่อนนะ เรามามาโอ้นี่ โอ้ ใช้โบนะคะ โอเคทุกคน เรา ไปเข้าเรื่องของเราดีกว่าอ่ะ แล้วเราจะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ไปดูตัวก่อนดีกว่านี่ครับจะมีตัวประมาณนี้ครับ เดี๋ยว นี่ครับ epic rare common อะไรก็ว่าไปครับ อ๋อนี่อีเวนต์ใหม่ครับ โอ้ว้าว นี่อะไรอ่ะ อาคมใหม่เหรอ อาคมปืนใหญ่ โอเคทุกคนเขามา อ่ะทุกคนไปเล่นกัน โอโอ โอเค เฮ้ยทุกคนเห็นที่นี่ทุกคนใหญ่ ว้าว สามตัวเลยทุกคนอ่ะไปไปเล่นกัน ไม่รู้ว่าผมจะได้ดาบอะไร สู้คน นี้ได้อาคมโอเวอร์โหลดนะครับ แล้วก็เป็นโหมด Fusion Start กับอาคมโอเวอร์โหลด Fusion Start และอาคมโอเวอร์โหลดนะครับ Fusion Start นี้เราเอาเป็นโบนะครับ
เอ๊ะทุกคนไม่เกี่ยวอ๋อไม่ใช่ อ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวถ้าเราเล่นจบผมจะตัดไปตรงนี้จบเลยนะ ทุกคนหรือว่าทุกคนอยากดูสถานการณ์นะผมไม่ดูสถานการณ์ ว่าผมจะตายหรือว่า ไม่ตาย ยังไม่ได้เติมใหม่ ยังไม่ได้ เติมแบบ
Seven players remaining.
ว่า ครับครับก็ เติมใหม่ ทุกคนถึงจะตาย ทุกคน ทุกคนทุกคนช่วยด้วย ทุกคนช่วยด้วย ถ้าผมแพ้ผมก็ เดี๋ยว ผมรู้นะ กดไลค์กดติดตามเราด้วยนะครับ ตอนนี้คลิปจบแล้วก็ได้ ผมขอ ด้วยคือ ผมแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยลงคลิป YouTube อะครับ แล้วผมก็มาลงตรงนี้แหละครับ
Two minutes left. Goblin.
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ใกล้จบแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปเลย โอเคทุกคน
Gem mine open.
เดี๋ยวเรา ผมตาย
Five players remaining.
ไปกันเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สำหรับ เกมนี้นะ
Finish.
ผมที่ให้
Fifth place. Nice moves there.
นะเดี๋ยว นะผมก็ชนะ
Common rare.
Dynamite!
อะไรประมาณนี้แหละ โอเคทุกคนเราไป เกมต่อไปกันเลย เกมต่อไปเราจะเอาเป็น The Battle Cat ดีกว่าทุกคน เออทุกคนเอาใหม่นะ The Battle Cat นะ อยู่ไหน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 นี่ไงทุกคน แต่ มันจะเป็นเกมแมวต่อสู้กับ พวกหมาตัวอะไรต่างๆนี่แหละครับ โอเคก็จะเป็นแบบ มีระดับในแต่ละตัวแล้วก็เป็นแบบ เขาแบ่งเป็นอ่ะเดี๋ยวผมให้ไปดูนะคะ The Battle Cat นะครับครับ The Battle Cat นะครับ เฮ้ยทุกคนทุกคนจดหมายอะไรอ่ะ ใช่ อาหารแมวยี่สิบ เอฟ ซี ห้าโอเค ได้อยู่ อาหารแมวรู้สึกว่าหายากนะครับ มันเป็นแบบ แบบ สุ่ม นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ นะครับ จะใช้เป็น ตั๋วแรหรือว่าใช้อาหารแมวสุ่มแบบนี้ครับนะครับ จะเขียนว่าอาหารแมวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอะไรนี้ อาตัวนี้ ทุกครั้งจะใช้อาหารแมวหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องสุ่มสิบเอ็ดครั้งค่ะจะมีบางครั้งที่ลด อันนี้เป็นตั๋วแพลตินัมครับ จะสุ่มได้อ่าผมไม่บอกกระดาษดีกว่าจะสุ่มได้ตัวดีๆสูงๆทุกครั้งเลย อ่าเดี๋ยวเราไปดูระดับกันเลยทุกคน นี่คือระดับนะ นี่อันนี้ก็ เป็นระดับปกติพิเศษ rare super rare uber rare อันนี้เป็นแมวทั้งหมดนะไม่ต้องนะอ่ะ เราจะไปดูที่พิเศษกัน นี่คือแมวพิเศษแต่ละตัวนะครับจะเป็นแมวแบบ แบบน่ารักสดใสอะไรนี้ก็ว่าไป อ่ะ ดูนี่ค่ะอ่า อ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะ เล่นโชว์ตาหนึ่งนะครับแล้วก็ไป ดู ต่อไปของเกมสุดท้ายนะ เป็นเกมที่สองไอเกม Melon Sandbox ที่ผมเปิดไปตอนแรก ทุกคนเมื่อกี้ยายผมเรียกเฉยๆ อ่ะ งั้นเรามากันต่อเลย อันนี้เป็นแมวแรงนะทุกคน จะมีแมว โกโก้อะไรแมวซาลอน แมว ยุคจูราสสิกอะไรเนี่ย แมวไวกิ้งแมวโจรสลัดแมวโจรแมวบิชอปแมวหมอดูอะไรนี่แหละครับ นี่แหละครับ จะประมาณนี้
ทุกคนครับถ้าทุกคน ถามมาผมเก่งที่สุดในห้องเหรอ ผมก็เก่งที่สุดในห้องเลยครับแต่คือ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษแต่ผมก็เก่ง เดี๋ยว เดี๋ยวผม ถ้าผมแนะนำเสร็จแล้วผมจะ พาไปดูคนที่เก่งที่สุดในห้องเขาเป็นเพื่อนกับผมครับใน Roblox อ่ะ เดี๋ยว ผมจะ บอกชื่อไปเรื่อยๆ อ่ะเห็นไหมครับทุกคน อ่ะเราก็จะมีนี่เป็นแมว uber rare ครับไม่ใช่แมวระดับโหดสุดนะทุกคน จะเป็นแบบ แมวที่แบบ โหดปานกลางโหดสุดจะเป็น ultra rare นะครับ คือแบบเขาจะโหดกว่า uber rare มากอ่ะ อ่ะแมว uber rare ของผมที่มีก็จะมีเทพสงครามอามา คิสะใช่ไหม ป้อมปราการดิน นอจุดกอจุดรุ่นศูนย์ แล้วก็ เอ็น วานน็อกโลกเอ้ย เอ็น วานนอกโลกนะ แล้วก็ดอรอจุด เมกาโกะ แล้วก็จะมีบาบินพ่อค้าธนินนะ อันนี้ถ้าเป็น ตัวยังไม่วิวัฒนาการก็จะตัวจอมเวทและ ดีเอนะครับ ต่อไปไทยไทยนิวหรือว่าจะเรียกว่าไข่นะครับรังแร มารินมิ ซูนะครับ จะเรียกว่ามิสลีก็ได้มิสลีใช่ไหม มิสลีหรือว่ามิสลี มิสลีมั้ง มิสลีแล้วก็ไมเซียไทไซไทไซนะครับ หรือร่างที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเขาน้องเขาก็จะชื่อว่า ไมเซียนะครับผมก็ใช้อยู่นะครับ โอเค ผมรีวิวข้ามระดับไปผมไม่ได้รีวิว super rare นะ super rare ก็มีแมวนักว่ายน้ำแมวอ่างอาบน้ำแมวโพสัตว์ เอ้ยแมวโพธิสัตว์ใช่ไหม แมวสเก็ตน้ำแข็งลีลา แมวโต้คลื่นแมวกระโดดสูงแมวขุดบ่อแมวเลือดไฟฟ้าอะไรก็ว่าไปนะครับทุกคนนี่ ดูกัน นะครับนี่แหละ อ่าแล้วมันคือชื่อว่าอะไร มันคือ super rare โอ้ อะไรนะทุกคนผมขอ ไปสุ่ม ไปผลไม้ก่อน นี่ ผลไม้อะไรเอ่ยมาดูกัน ผมไม่ได้ผลไม้ ผมจะใช้ด้วยนะ จ้ะ นี่ครับ เดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลย ไม่ได้ทำผิด เป็นแล้ว ผมก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ผมใช้คลิปหน้านะเพราะผม ดูสาระเล่น เพราะว่า ผมก็จะแบบ ไปทำเกมอื่นบ้างอะไร บางคลิปบางเกมบางอะไรเงี้ยครับที่ผมทำอ่ะ จะมีน้องผมเข้ามาด้วยบางคลิปก็จะไม่มีบางคลิปมีอะไรครับ ส่วนส่วนมากนะครับถ้าเป็นเกม Roblox อ่ะน้องผมจะมา ส่วนมากนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เกม Roblox น้องผมจะ มา บางครั้งนะครับ เดี๋ยวเล่นตานี้จบเราไปเลย ก็น่าจะใช้เวลานานหน่อย เราตัดไปตอนจบเลยทุกคนไปกัน ทุกคนชนะแล้วได้ เอ็ก พี สามร้อยแปดสิบแต่อาหารแต่รางวัลที่ drop ก็คือ item นะครับเป็นอาหารแมวยี่สิบ ผมผมบอกต้นคลิปแล้วนะครับว่าอาหารแมวหายากมากเลย นี่ครับผมมีแค่นี้เอง แต่ ผมแต่ส่วนประเทศนะครับ เขาจะแบบเขาจะเติมอาหารแมวมาแล้วก็แบบเอามาใส่เลยนะครับ ก็ได้เวอร์ได้เอาต้าแรบ้างนะครับ เนี่ยครับ ตัวที่ผมสุ่มได้นะครับจะมีตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ จอมเวนและปีแอร์ โอเคทุกคนเราไปต่อเกมสุดท้ายกัน มันจะนานเกินไป เกมเกมเกมอะไรดี ผมรีวิวเกมนี้ไปหรือยังเนี่ย Clash of Royale อ่ะ
ยัง
ผมน่าจะยังนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปรีวิวกันเลย ทุกคนสังเกตไหมผมจะมีหลายเกมมากเลยนะ ผมอาจจะรีวิวเกือบทุกเกมนะทุกคน อืม คนปัจจุบันอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อือฮึ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยอะไรผมผมไปกดเติมอะไรนะทุกคน ผม
เฮ้ยพี่ไม่เอามีอะไรอ่ะ
ก็เล่นธรรมดา อ่านี่อีเวนต์นี่อีเวนต์ อีเวนต์คืออีเวนต์เป็น เล่ห์เหลี่ยมกอบลินนะครับอีเวนต์ชื่อว่าเล่ห์เหลี่ยมกอบลิน อ่ะอีเวนต์ถ้าใครอยากมาโหลดหรือว่าอยากมาเล่นอ่ะ ผมแนะนำสามเกมนี้นะครับถือว่าสนุกอยู่นะครับ เนี่ยครับ อีเวนต์เหลือตั้งยี่สิบสามวันเลยนะครับ ไปโหลดมาเล่นด่วนเลยนะครับอีเวนต์เหลือนานเลยนะครับ นี่ก็ของอีเวนต์ทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับเขาจะเป็นเศษวิวัฒนาการนะครับ ถ้าเราเอาไปใส่ ให้ตัวละครแต่ละตัวอะอย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าเราใส่ให้เขาครบหกอันอ่ะ เขาก็จะวิวัฒนาการมากลายเป็นไอไออันนี้ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวผมไม่ไปดูอ่ะ
อ่าทุกคน นี่ครับ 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 นี่ นี่ทุกคน นี่ นี่คือร่างแรกของเขานะครับ เขาจะเป็นอย่างนี้ ทุกคนจำไว้นะครับ นี่แบบนี้นะ พอเขาวิวัฒนาการปุ๊บเขาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับทุกคน นี่ เขาจะแบบมีถังเพื่อนเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมไม่ดู ข้างล่างเนี่ยโอเคไปดูตัวแรกกัน นี่คือตัวแรกครับนี่ครับข้างล่างตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ครับจะมีแบบกอบลินออกมาจากถังสามตัวใช่ไหมครับ อันนี้ก็เลยไม่ค่อยโหดนะครับ แต่ถ้าเขา แต่ถ้าใช้กับเอ่อป้อมตัวนี้ครับ ถือว่าเขาจะโหดมากเลยนะครับกอบลินถังตัวนั้นอ่ะ เนี่ย เขาแบบเขาจะยิงช้าแล้วเขาจะยิงทีละอันนะครับ มาใส่ตัวนี้ อันนี้เป็นข้างล่างนะครับเห็นปะครับ อันนี้มาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่ง ฝั่งนั้นอาจจะเป็นเป็น เหมือนพวกกอบลินสามารถโจมตีได้เลยครับ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นกอบลินของจริงนะครับใช้หัวแค่นี้ของจริง เหมือนเดิมครับถ้าเจอกับป้อมตัวนี้ยังไงป้อมตัวนี้ก็ พังอยู่ดีครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นโชว์นะ อ๋อ โอ้ สองพันห้าเลย
รับจากไหนอ่ะ
อืม อืม อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ฟรีเลยเหรอ โอเคทุกคน เราไปเล่นกันดีกว่า
พี่
อ่ะทุกคน
ที่พี่รับจากไหน
ทุกคนทุกคนทุกคน ผมมีอะไรจะบอกนะน้องผมก็เล่นด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาน้องผมมาเล่นเป็นเพื่อนในสองวีสองตรงนี้นะครับนี่ครับ อืมนี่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 
พี่รับตอนไหนอ่ะ
เนี่ยทุกคน แป๊บนึงนะ ทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่มีการม่วงมันไม่ได้อ่ะทุกคนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมทำอะไรให้น้องผมก่อน มันจะรับอะไร ไม่ไม่ต้องรับมันพอแล้วนะ พอหรือยัง อ่ะเดี๋ยวพี่เซนลงเลยนะ อ่ะทุกคนไป เราเริ่มกันเลยทุกคน
เข้าอารมณ์ครับคุณ
ทุกคนถ้าทุกคน ถ้าทุกคนเดาชื่อนามสกุลผมถูก หรือว่าจะชื่ออย่างเดียวก็ได้หรือว่าจะเดานามสกุลก็ได้นะถ้าทุกคนเดาถูกอ่ะผมจะให้คนนั้นอ่ะ อ่าคุณไม่ต้องคอมเมนต์นะครับถ้า ใครเดาถูกนะครับเป็นคนแรกนะครับ เป็นคนแรกที่เดาถูกนะครับผมจะให้คนนั้นมาเลือกแนวคลิปที่ผมจะทำเป็นคลิปต่อไปนะครับ อืมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้เสร็จฝากกดฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เหมือนกันครับเกมแนวเสกการ์ดครับ มันก็เหมือน สามเกมก่อน สิบนาทีที่ผมเคยมาที่ผมเคย ทำมานั่นแหละแต่ผมลืมรีวิวเกมนี้ไงทุกคน เสียงดังเหมือนเดิมนะทุกคนเอ่องั้นเดี๋ยว
อืม
เข้าสู่ตัวละครในเกมเลยนะครับเสียงผมน่าจะเบาอยู่
แล้วกูอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่มันมีโบ
อืมโอเคโอมโอมมีโบไม่ใช่ไหม ทุกคนทุกคนคิดว่าจะชนะไหมอันนี้เสียงไม่เคยดังหรอก ทุกคนคิดว่าจะชนะไหม
เลือกแข่งกับพี่ของโอม
ทุกคนช่วยกดไลค์ให้ผมชนะหน่อยนะขอร้องเถอะ มาแล้วมามามาทุกคนมา ทุกคนคนที่ผมตายหมดแน่ นั่นไงทุกคน ทุกคน แสดงว่าทุกคนที่กดไปไม่ ทำไมไม่ออกเลยอ่ะ ไม่ ผมแตกไปหนึ่งบ้านแล้วทุกคน ทำไงดีทำไงดี การ์ดวิวัฒน์ของโอมคือตัวอะไรเหรอคือกับพี่อ๋อของพี่เป็นอะไรนะเป็นเผือก ทุกคน ทุกคนดูวิธีผมได้เป็นเผือกร่างวิวัฒนาการนะครับ
ผมได้ตัวใหม่เลยครับ
เนี่ยครับ
ผมได้ผมก็วิ่งล่างอัพไซ
เหมือนที่ผมพูดไปตอนนั้นแหละครับ ผมก็เป็นอัปเกรด ทุกคนทุกคนที่เห็นร่างวิวัฒนาการของผมอะ ฟันเศษซากไวมาก ทุกคนเดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวคลิปนี้ยาว ทุกคนผมแพ้อันเดี๋ยว คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะทำคลิปหน้าวันนี้เนี่ย
เป็นกล่องการ์ดม่วงใช่ไหม
แป๊บนึงนะทุกคนอ่ะทุกคนเดี๋ยวขอไว้แค่นี้นะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ